ถ้าเราตอนนะโอ้โหเห็นไหมนี่นี่ดูดิติดดีมากเลยครับนี่แล้วทีนี้จะลองยาวแล้วครับลองยาวๆหมายความว่าปล่อยให้ยาวหน่อยจะได้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่ที่แปลงไผ่ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงลำครับเลี้ยงลำหรือบางคนเรียกเลี้ยงหนัก นะครับหรือจะเรียกสร้างไพรก็ได้ถ้าทางเชียงใหม่เนี่ยเรียกรวกดำ นะครับเชียงรายเรียกฮวกดำ มันเป็นคนละชื่อแต่ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้มันจะเป็นใช้ลำ หน่อก็ได้ด้วยนะครับ นี่เรามาเก็บผลผลิตครับ วันนี้ลุงกลมมาเก็บผลผลิตกิ่งตอนนะครับดูสินี่โอ้โหเป็นปั้นเลย ตอนไว้น่าจะประมาณเกือบปีแล้วครับเกือบนะให้ลูกน้องตอนนี้ลูกน้องมีลูกแล้ว ทีนี้มาเก็บผลผลิตทีนี้ ตัดกิ่งตอนก่อนเลยอันดับแรกนะแล้วเราสังเกตดูนะครับอันนี้ไม่รู้เคยบอกไปยัง อันไหนที่เราตัดเตี้ยเตี้ยเตี้ยนะแล้วตอนติดดีครับแต่เราเคยลองนะ นู่นยาวไปนู่นนะไม่ค่อยติดเลยครับนะสังเกตดูแล้วถ้าเราเตี้ยๆคือครึ่งหนึ่ง ติดดีอันนี้ลุงกลมก็เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็เราก็แบ่งปันกันว่าถ้าเราตอนนะโอ้โหเห็นไหมนี่นี่ดูดิติดดีมากเลยครับนี่แล้วทีนี้จะลองยาวแล้วครับลองยาวๆหมายความว่าปล่อยให้ยาวหน่อยจะได้ไปตั้งกอเร็วนะ เห็นไหมครับนี่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาขุดเง่าไปด้วยแต่จริงๆหน้านี้ หลายคนก็บอกว่ามันไม่ค่อยดีขุดเง่าแล้วเดี๋ยวมันมีนออ่อนแล้วมันตายแต่ก็อยากทดลองเพราะว่ามีหลายท่านต้องการเง่าด้วย นะแต่ว่ากิ่งตอนตอนนี้น่าจะพอ วันนี้น่าจะได้ถึงสักเกิน50กิ่งแล้วกิ่งตอนนะอ้าวทีนี้ลองมาดู กิ่ง มากิ่งด้วยแล้วก็เง่าด้วยมาดูหน่อก่อนครับมาครับนี่ไอตัวนี้หน่อมันจะเป็นสีทองนี่ครับหน่อสีทองเห็นไหมครับ หน่อจะเป็นสีทองนี่มันจะไม่เหมือนใครเลยและตากิ่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาแน่นอนมันจะสีทองอันนี้เป็นพันธุ์มาจากเมล็ดแล้วครับ เมล็ดแล้วนะแล้วก็พันธุ์คัดแล้วนะน่าจะ8 ปีแล้วนี่ดูก็ขุดเง่า มาดูที่ ว้ายมีหน่อด้วย มีหน่อโอ้ยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวลองดูเสียดายแค่นั้นเอง นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ดูดิแม่ดู นี่แหละทำไมถึงไม่ได้แต่ว่าโอเคไม่เสียหายครับนี่ติดไอ้พวกอย่างนี้มาด้วยเดี๋ยวเราตัดลงไป นี่คือ ไผ่เลี้ยงลำเดี๋ยวนี้เขาเรียกสร้างไผ่แต่นี่พันคัดแล้วนะครับจากเมล็ดนะครับ นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศในโอ้ยกำลังลมมาริ้ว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 โอ้โหแล้วดูเนี่ยฟ้าฉ่ำเลย ลุ้นนะครับแต่ว่าก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับถ้าฝนตกนี่เรามีตะระต่องมีผ้าใบมาไม่เป็นไร นะครับโอ้โหมีความสุขดูลมสิ ลมริ้ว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 เลย วันนี้มันก็มาเก็บผลผลิตแล้วครับ มาเก็บผลผลิต เดี๋ยวก็ต้องกระชากยอดต่อไว้เอาไว้ตอนกิ่งอีกทีหนึ่ง นั่นนะเดี๋ยวเรากระชากยอดแล้วใช่ไหมครับนี่ รู้แล้วตัดแค่ประมาณครึ่งเดียว สรุปแล้วยาวๆนี้ไม่ได้ นะลองดูแล้วยาวๆไม่ติดครับนี่ให้เห็นก่อนว่าลุงนี้ก็ทดลองไปเรื่อยละครับนี่ยาวๆอย่างนี้นะให้ดูนะครับนี่ร่องรอย ยาวๆอย่างนี้นะไม่ติดเลย ถ้าครึ่งๆติดดีครับอันนี้ไผ่เลี้ยงนะผมว่าไผ่อื่นๆก็คงเหมือนกันละ นี่ยังไม่ได้ตัดใช่ไหมอันนี้ไม่ถือว่าดีมากแต่ก็รอดแล้วครับนี่ดูดิครับ เดี๋ยวเราก็ตัดไปไอ้ที่เป็นปั้นๆก็มี ลุงกลมให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับไผ่เลี้ยงลำ พันคัดนี่จากสวนเราเองเลยสวนลุงกลมเอง8 ปีแล้วครับ